มาแก ข้าวขยำกากหมู เออเลิศ อันดับแรกเรามาทำน้ำยำก่อน น้ำยำ น้ำยำก็คือ น้ำปลา น้ำปลาอย่างดีนะหนึ่งช้อน เออ แล้วก็ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหรือใครจะใช้น้ำตาลปี๊บน้ำตาลเคี่ยวอะไรก็ได้นะ หนึ่งช้อน เออหนึ่งช้อน เสร็จแล้วก็ น้ำมะนาว ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกัน น้ำมะนาวหนึ่งช้อนเหมือนกัน เออ ฉันใส่ไปลูกหนึ่งชอบเปรี้ยว อุ้ย หล่นลงไปแล้ว ใส่ไปลูกหนึ่งเพราะฉันชอบเปรี้ยวคนให้เข้ากันแกคนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้ากัน ให้เข้ากันดีเลยนะ เออ หืมหอมมากเลยนะ มันจะหอมมากเลย คนให้น้ำตาลน้ำตาลเขาละลายให้เข้ากัน เออ คนให้เข้ากันเลย พอได้น้ำยำแบบนี้แล้วแกใส่ลงไปในนี้ ในพริกกับ เอ่อกระเทียมพริกกับกระเทียมที่แกแบบว่าอันนี้เข้าหากันไว้เนี่ย แล้วก็คลุกให้เข้ากันแกคลุกให้เข้ากันเอาไว้ ใส่หอมแดงลงไปหน่อย หอมแขกไม่ใช่หอมแดงเออ คลุกให้เข้ากันแกคลุกให้เข้ากันไว้ เออเลิศให้เขาแบบหอมๆหน่อยเนาะให้เขาหอมๆหน่อย คลุกไว้แบบนี้ ประมาณนี้เลยแก เลิศ พอเสร็จแล้วแกเอา อันนี้ปูไว้ที่พื้น หอมหอมแขกปูกับพื้นไว้ ปูพื้นจานเอาไว้หอมแขกนี่กินเยอะๆดีนะ อร่อย ไม่รู้หรอกสรรพคุณอะไรแต่รู้ว่ากินเยอะๆแล้วมันอร่อย เออ มันก็น่าจะดีแหละเนาะ ปูไว้แกปูไว้ ปูไว้ เสร็จแล้วแกก็เอากากหมูเนี่ยใส่ กากหมูที่แกเจียวกับกระเทียมเอาไว้เนี่ยใส่ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยแก เออ ใส่ลงไปเลิศๆกากหมูที่เจียวเองเนี่ยมันจะน่ากินมากแกเห็นไหม มันจะเลิศ กระเทียมเจียวก็ใส่ลงไปด้วยเนาะ เออมองไม่เห็นผักแล้วทีนี้ เสร็จแล้ว แกตักเอาน้ำน้ำยำเนี่ยราดลงไปแกหรือไม่ก็ถ้าอยากจะกินถ้าอยากจะกินเลยอ่ะ ก็ตักแยกได้แต่ฉันจะราดลงไปแบบนี้ เออราดน้ำยำไปแบบนี้ ราดไปให้ทั่วๆแก เลิศ เสร็จแล้วพอแกราดน้ำยำเสร็จปุ๊บ แกโรยผักชีไว้ข้างบนแบบนี้เลย เห็นปะน่ากินแก แกโรยแบบนี้เลย โรยไปเลยเยอะๆผักนะสมุนไพรนะกินเข้าไปเออเสร็จแล้วนะฉันจะบอกว่าถ้าใครอยากแบบกินคลุกก็คือขยำเลยหมายถึงข้าวขยำกากหมูนี่ก็คือเอาหมูเนี่ยเอากากหมูเนี่ยมาขยำกับข้าวแล้วก็กินแบบนี้ได้เลยเออหรือใครจะกินคำนึงแล้วก็กินข้าวตามก็ได้แล้วแต่ เออสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรสามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะวันนี้ไป enjoy กัน แกรถแล้วเจอกันแก